สวัสดีค่ะ The Intelligence Podcast ใน episode นี้ อิมอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาเกาะติด และอัปเดตอีกหนึ่งการเลือกตั้งครั้งสำคัญ ที่จะมีผลอย่างมากต่อทิศทางการเมืองระหว่างประเทศในอีก 6 ปีข้างหน้า นั่นก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะ โดยเฉพาะท่าทีของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน ชายที่ได้ชื่อว่าเป็น strongman ของรัสเซีย และครองอำนาจนำในรัสเซียมานานหลายปี รวมไปถึงแคนดิเดตที่จะลงชิงชัยในศึกครั้งนี้ แนวโน้มผลการเลือกตั้ง และทิศทางนโยบายต่างประเทศของรัสเซีย ต่อการเมืองระหว่างประเทศที่ร้อนระอุไม่แพ้อากาศบ้านเราเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้ค่ะอิมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ จะขอพาพี่แนทนักวิเคราะห์ของเรามาร่วมขบคิดแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนท
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์แนวโน้มการเลือกตั้งกันนะคะ น้องก็จะขอชวนพี่แนทกับคุณผู้ฟังมาดูภาพรวมการเลือกตั้งผู้นำรัสเซียในปีนี้ และรายชื่อผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้นำแดนหมีขาวกันก่อนค่ะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียในครั้งนี้นะคะ ก็มีกำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ 15-17 มีนาคมนี้ และสิ่งที่หลายๆฝ่ายจับตามองเลยก็คือ ท่าทีของประธานาธิบดีปูติน ว่าสรุปแล้วเขาจะลงชิงอีกสมัยหรือเปล่า หรือว่าจะวางมือทางการเมืองแล้วอย่างที่เขาเคยบอกเอาไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาจะลงชิงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเขาชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดทางให้ได้ครองอำนาจนำในรัสเซียยาวๆไปจนถึงปี 2573 เป็นอย่างน้อย ที่ใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็เพราะว่ามันมีการปรับแก้เงื่อนไขการครองอำนาจอีก ซึ่งตรงนี้ค่ะอาจจะต้องรบกวนให้พี่แนทอธิบายให้ฟังด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะน้องยิ้ม
จริงๆเรื่องข่าวลือว่าประธานาธิบดีปูตินจะลงเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย มันเริ่มหนาหูมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ว่าเขาจะครองอำนาจไปตลอดชีวิต แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะ จนกระทั่งมีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากเจ้าตัวเองเลยว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนนำพารัสเซียให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในรอบหลายทศวรรษไปให้ได้ บรรดานักวิเคราะห์ที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้ค่ะ ต่างก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า ประธานาธิบดีปูตินน่าจะไม่มีคู่แข่ง หรือว่าถ้ามีเนี่ยก็คงไม่ใช่คู่แข่งที่มีอำนาจบารมีเท่า สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 5 ต่อไปค่ะ
น่าสงสัยว่าถ้านักวิเคราะห์พูดกันอย่างนี้แล้วนะคะจะมีใครกล้าลงแข่งกับประธานาธิบดีปูตินบ้างไหมคะเนี่ย
คำถามของพี่แนทเนี่ยตรงกับความสงสัยของน้องเลยค่ะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีนักการเมืองรัสเซียหลายคนนะคะ ที่คิดว่าถ้านักวิเคราะห์พูดกันขนาดนี้งั้นเราก็ไม่ต้องลงแข่งไปเลยดีกว่าไหม เพราะว่ายังไงก็ไม่ชนะอยู่ดีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่ารัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย เราก็มีนักการเมืองสายประชาธิปไตยที่ไม่เกรงกลัวประธานาธิบดีปูตินอยู่จำนวนไม่น้อยเหมือนกัน ทีนี้ค่ะพี่แนทเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งรัสเซีย ก็ได้ประกาศรายชื่อแคนดิเดตชิงตำแหน่งผู้นำรัสเซียนะคะ มีทั้งหมด 4 คนค่ะ คนแรกก็เป็นใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน ผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันค่ะ ครั้งนี้เขาลงแข่งในนามผู้สมัครอิสระ แต่ว่าก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคยูไนเต็ดรัสเซียนะคะ ซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาล คนที่2ค่ะ คือนายวลาดิสลาฟ ดูมันคอฟ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรรัสเซีย หรือว่าสภาดูมาจากพรรคประชาชนใหม่ค่ะ คนที่3คือนายนิโคลายคาริโตนอฟ จากพรรคคอมมิวนิสต์ และคนที่4คือนายเลโอนิด สลุสกี้นะคะ จากพรรคเสรีประชาธิปไตย น่าสนใจค่ะว่าผู้ลงชิงศึกเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้ชายล้วนไม่มีผู้หญิงเลยนะคะ ต่างจากการเลือกตั้งครั้งก่อนเมื่อปี 2561 ที่มีหญิงเดี่ยวสุดแข็งแกร่ง1คนลงสมัครชิงตำแหน่งด้วย นั่นก็คือคาเซเนีย ซบชัก ลูกสาวของชายที่ชักชวนประธานาธิบดีปูตินเข้าสู่วงการการเมือง แต่จะพูดว่าศึกครั้งนี้เนี่ยไม่มีลุ้นเลยมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะพี่แนท เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีว่าที่แคนดิเดตอีกคนนึงที่สื่อต่างประเทศจับตามองในฐานะคู่แข่งของประธานาธิบดีปูติน นั่นก็คือนายบอริส นาเดชดิน นักการเมืองฝ่ายค้านที่ประกาศจะลงสมัครชิงเก้าอี้ด้วยนะคะ แต่ที่น้องใช้คำว่าว่าที่เนี่ยก็เพราะว่าเขาถูกตัดสิทธิ์ลงแข่งจากจุดยืนทางการเมืองที่ต่อต้านสงคราม หลังจากนี้ค่ะพี่แนทก็ต้องจับตาดูกันว่านายนาเดชดินจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มต่อต้านแทนนายอเล็กเซย์ นาวานีที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะนัทอยากรู้ว่าที่รัสเซียเขาหาเสียงกันเหมือนบ้านเราไหมคะน้องอิมที่ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการสาธยายชีวประวัติการทำงานของตัวเองแล้วก็มีการทำป้ายหาเสียงหรือใบปลิวประกาศนโยบายด้วยค่ะว่าถ้าชนะการเลือกตั้งเนี่ยจะทำอะไรบ้างค่ะ
จากที่น้องติดตามมานะคะ น้องก็คิดว่าคล้ายกับของบ้านเราเลยก็คือผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแคมเปญหาเสียงที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมเช่าบิลบอร์ดหรือว่าป้ายใหญ่ๆที่คนมองเห็นง่ายๆ แล้วก็เขียนประโยคที่เชิญชวนให้ประชาชนมาเลือกเขา มีคำขวัญมีวลีเด็ดเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เช่น ประธานาธิบดีที่แข็งแกร่งที่สุดเอกภาพรัสเซียอะไรพวกนี้ แต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือทางกกต.รัสเซียค่ะ เขาจะทำเหมือนเป็นแผ่นพับหรือว่าโปสเตอร์รายนามแคนดิเดต แล้วก็จะลงรายละเอียดว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีประวัติการทำงานผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง ซึ่งในปีนี้ค่ะแผ่นพับที่ออกมาก็สร้างความขำขันให้กับหลายๆคนไม่น้อย เพราะว่าแคนดิเดตอีก3คนใส่ประวัติการทำงานที่ยาวเหยียดมากๆเลย ยกเว้นประธานาธิบดีปูตินที่ใส่คำโปรยค่ะว่าเกิดปี 1952 อาศัยอยู่ในกรุงมอสโก ตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซีย และผู้สมัครอิสระ จบค่ะพี่แนท ทั้งหมดเนี่ยมีแค่3บรรทัดนิดๆเองนะคะ ยังไม่พอค่ะพี่แนท รูปของประธานาธิบดีปูตินก็ต่างจากผู้สมัครคนอื่นด้วย คือของคนอื่นเนี่ยเขาจะเป็นพื้นหลังสีขาวล้วนนะคะ แต่ว่าของประธานาธิบดีปูตินก็จะมีธงชาติรัสเซียติดมาด้วย สิ่งนี้ค่ะก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นอกมั่นใจของเขานะคะ ว่าจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ถึงจะพูดมาขนาดนี้นะคะแต่แนทว่าก็ ยังน่าสนใจอยู่ที่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะผลจะออกมาเป็นยังไงอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการไว้หรือเปล่านะคะหรือว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ที่จะกระทบต่อคะแนนเสียงของประธานาธิบดีปูตินหรือเปล่าค่ะส่วนตัวแนทเองนะคะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็แนทค่อนข้างเอนเอียงไปทางฟันธงเลยค่ะว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะชนะเลือกตั้งอย่างแน่นอนค่ะแต่จะมากหรือจะน้อยกว่าเดิมจากที่เคยชนะการเลือกตั้งมานะคะ ก็เราก็จะมาขยายมุมมองกันค่ะที่น้องอิมถามตอนต้นนะคะว่าเงื่อนไขอะไรนะคะที่จะทำให้ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะมีการขยายระยะเวลาการครองตำแหน่งอีกนานแค่ไหนนะคะ นายก็ตอบในเชิงฟันธงเช่นกันค่ะว่า เงื่อนไขที่ประธานาธิบดีปูติน จะสามารถครองตำแหน่งได้เนี่ยหรือระยะเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าประธานาธิบดีปูตินค่ะจะรู้สึกปลอดภัยมั่นคงแล้วก็หายห่วงว่าผู้นำคนใหม่ของรัสเซียนะคะจะสามารถแสดงบทบาทได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตนเองค่ะ เพราะว่าหลายอย่างนะคะผู้นำรัสเซียเนี่ยก็มีความ พยายามฟูมฟักหรือว่า ทำให้เป็นภาพจำของรัสเซียไปแล้วว่าผู้นำรัสเซียเนี่ยจะต้องมีความดุดันอย่างปูตินนะคะ ต่อไปค่ะแนทจะอธิบายปัจจัยนะคะว่า
ค่ะ
ท่านผู้นำปูตินเนี่ยอยู่มานานขนาดนี้แล้วนะคะอะไรที่จะทำให้คนรัสเซียยังจะเลือกปูตินอยู่นะคะ ตอนนี้จะขอหยิบจุดเด่นของประธานาธิบดีปูตินขึ้นมาชวนมองกันสัก3ประเด็นค่ะหากคุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ประเด็นแรกค่ะแม้ประธานาธิบดีปูตินนะคะครองตำแหน่งมานานแล้วก็อยู่ในแวดวง ของรัสเซียมานานนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากผู้นำประเทศอื่นๆนะคะก็คือ ท่านผู้นำรัสเซียเนี่ยมีความพยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงว่า มีความพยายามปรับตัวในฐานะผู้นำค่ะเราจะสังเกตว่าประเทศตรงข้ามของรัสเซียนะคะแทบจะไม่หยิบเรื่องนโยบายที่ล้าหลังของปูตินขึ้นมาโจมตีเลยค่ะแต่เน้นโจมตีไปที่ตัวบุคคลหรือความโปร่งใสมากกว่าค่ะยกตัวอย่างนะคะนโยบายที่แสดงถึงความพยายามปรับตัวของประธานาธิบดีปูตินให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ ก็คือการมีนโยบายและมีท่าที ต่อประเด็นใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นบางประเด็นที่ค่อนข้างเป็นประเด็นสมัยใหม่ เลยอย่างคริปโตเคอเรนซีหรือปัญญาประดิษฐ์นะคะ หากจะย้อนไปตั้งแต่ประเด็นนี้ยังไม่ใช่กระแสโลกนะคะ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย ดูจะเป็นผู้นำประเทศคนต้นๆเลยนะคะ ที่กล้าตอบคำถามเรื่องเหล่านี้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดอย่างงานเปิดตัว Game of the Future ของรัสเซียที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แสดงถึงนโยบายและวิสัยทัศน์ของผู้นำปูติน ในการที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการใช้ศักยภาพทางฟิสิกส์กายภาพนะคะ ซึ่งก็ว้าวอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะสะท้อนว่ารัสเซียนะคะก็ไม่เคยหยุดพัฒนาเทคโนโลยีเลยนะคะ ไม่ว่าจะทั้งทางเทคโนโลยีแบบ บริสุทธิ์หรือ pure science นะคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีในเชิงประยุกต์ใช้ค่ะ ซึ่งหากมองแบบ ร้ายๆหรือว่ามองในเชิงการสั่งสมประสบการณ์เพื่อเตรียมเข้าสู่ยุคการทำสงครามที่ใช้เทคโนโลยีแบบผสมผสานนะคะ ระหว่างทางกายภาพกับไซเบอร์ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าทิศทางนโยบายนี้ของผู้นำรัสเซียค่ะกำลังสื่อถึงศักยภาพอะไรของรัสเซียอยู่หรือเปล่าค่ะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้เห็นบ่อยนะคะที่ผู้นำประเทศเนี่ยจะเห็นว่าศักยภาพในการเล่นเกมหรือมองว่าการเล่นเกมเนี่ยอาจสามารถแปลงเปลี่ยนศักยภาพด้านความมั่นคงหรือทางเศรษฐกิจได้ในอนาคตค่ะ คือพอพูดถึงเรื่องเกมนะคะ บางคนก็อาจมองว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆเล่นกันคนว่างๆเท่านั้นแหละถึงจะเล่นนะคะ แต่พออยู่ในมือของผู้นำปูตินนะคะ เรื่องเกมเนี่ยก็ดูจริงจังขึ้นมาเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ นโยบายต่อชาวมุสลิมของประธานาธิบดีปูตินนะคะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ และก็ดูจะทำได้ถึงนะคะ เมื่อเทียบกับผู้นำประเทศตะวันตกคนอื่นนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ค่อนข้างยาวนะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจไว้เราจะมาแยกเทปลงรายละเอียดกันต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ก็ค่อนข้าง อธิบายยากเหมือนกันขึ้นอยู่กับมุมมองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเป็นข้อดีหรือข้อเสียของ ปูตินนะคะ อย่างนโยบายหรือแนวคิดต่อ LGBTQ ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเลยค่ะ หากเป็นสายโลกเสรีสมัยใหม่นะคะ ก็มองว่าปูตินเนี่ยค่อนข้างล้าหลังมาก แต่หากเป็นสายอนุรักษ์นิยมนะคะ ก็จะมองว่าปูตินเนี่ย น่าชื่นชมค่ะ ที่กล้าที่จะแสดงออกต่อต้านการส่งเสริม LGBTQ อย่างมาก และเป็นผู้นำประเทศไม่กี่ประเทศนะคะ ที่ออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดแจ้งสวนทางกระแสโลกแบบไม่ห่วงภาพลักษณ์กันเลยทีเดียวค่ะ และประเด็นที่2นะคะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของผู้นำปูตินเช่นกันค่ะ ก็คือการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอนะคะ แม้ว่าจะมีออกมาสื่อสารช้าบ้างเร็วบ้าง จะตอบมากตอบน้อย ตอบตรงหรือไม่ตรงเนี่ย แต่ก็ยังเปิดช่องทางให้มีการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอค่ะ แม้ประเทศตะวันตกจะโจมตีว่ารัสเซียเนี่ยควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเบ็ดเสร็จ ปิดกั้นการมองเห็นของประชาชนรัสเซีย มีมาตรการควบคุมการแสดงออกทางความคิดและเสรีภาพอย่างหนักหน่วงอันดับต้นๆของโลก แต่ถ้ามองแบบแยกส่วนนะคะ โดยมองที่ความเป็นผู้นำประเทศ ประธานาธิบดีปูตินนับว่าเป็นผู้นำที่มีการสื่อสารกับสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมการตอบคำถามสื่อมวลชนแบบมาราธอนซึ่งก็จะเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีค่ะ ซึ่งแนทมองว่าข้อนี้ก็มีความสำคัญในสองแง่มุมค่ะ คือมุมหนึ่งนะคะก็คือการสื่อสาร หรือถ้าเกิดจะเปรียบเทียบเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือ ผู้นำรัสเซียนะคะมีการเล่นกับสื่อ ค่ะค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็รู้วิธีที่จะสื่อสารกับสื่อก็คือไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่ผู้นำประเทศยุคปัจจุบันต้องมีค่ะเพราะนี่คือยุคที่สื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่รวดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งนะคะ มีการช่วงชิงความหมายหรือแม้แต่พื้นที่สื่อซึ่งก็เป็นทักษะที่มีความจำเป็นนะคะหากจะเล่นกับสื่อนะคะ และอีกหนึ่งมุมนะคะนี่คือการสร้างมาตรฐานให้กับผู้นำรัสเซียค่ะ หรือภาษาเวทีประกวดแบบที่เข้าใจง่ายก็คือผู้นำรัสเซียนะคะ จะไม่ตายใหม่ค่ะซึ่งก็ไม่ง่ายเลยนะคะกับประเทศที่มีความซับซ้อนแบบรัสเซียที่กว้างใหญ่ทั้งขนาดประเทศและประเด็นที่เข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องค่ะ และจุดเด่น ที่3นะคะซึ่ง อันนี้ก็ต้องถามน้องอิมอีกนะคะว่าบุคลิกความดุดันเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะคะก็อาจจะตรงใจกับบุคลิกที่ชาวรัสเซียส่วนใหญ่นิยมชมชอบกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่แนทเรียกว่าเป็นภาพจำหรือว่า stereotype ของคนส่วนใหญ่ดีกว่าค่ะที่มักจะมองว่าคนรัสเซียเนี่ยจะต้องมีบุคลิกแบบดุดันแล้วก็เคร่งขรึมซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองไปที่ประธานาธิบดีปูตินนะคะก็จะเห็นว่าเขามีบุคลิกตรงตามภาพจำเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินก็มีแนวโน้มที่จะชนะการเลือกตั้งแบบ 99%เลยใช่ไหมคะพี่แนท
ใช่ค่ะน้องยิ้มจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดค่ะจะเรียกว่าลอยลำเข้าเส้นชัยแบบไร้คู่แข่งตีตื้นเลยก็ได้ค่ะแนทคิดว่ากระแสสังคมในรัสเซียตอนนี้ก็น่าจะพัดไปทางประธานาธิบดีปูตินเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ
น้องเห็นด้วยเลยค่ะพี่แนทจากที่ติดตามดูเนี่ยนะคะน้องคิดว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ชาวรัสเซียส่วนหนึ่งยังสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินอยู่ก็คงหนีไม่พ้นบารมีหรือว่าคาริสมาค่ะซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นนะคะว่าถึงชาวรัสเซียจะไม่ชอบการนำของเขานะคะรวมไปถึงไม่ชอบนโยบายการทหารของเขาด้วย แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาเป็นผู้นำที่มีคาริสมาสูงมากในระดับที่ไม่มีนักการเมืองรัสเซียคนไหนที่จะมีคาริสมาเทียบเท่ากับเขาได้เลย ถ้าถามว่าคาริสมาผู้นำสำคัญยังไงนะคะน้องอยากจะให้พี่แนทกับคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามค่ะว่า สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในประเทศหนึ่งที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามนะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ประเทศอื่นก็ไม่อยากจะมายุ่งด้วยแถมบอยคอตเราอีก พี่แนทอยากได้คนแบบไหนมาเป็นผู้นำคะ ระหว่างคนที่มีคาริสมาสูงแต่ว่าคนอื่นเกรงใจ กับคนที่มีคาริสมาน้อยแต่ว่าคนอื่นไม่เกรงใจค่ะ
งั้นขอเลือกแบบแรกดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างน้อยค่ะในความผันผวนต่างๆยังมีสิ่งที่คาดเดาได้ก็คือความใจถึงและประสบการณ์ในการต่อรองระหว่างประเทศของผู้นำที่ชัดเจนค่ะถ้าเป็นแบบหลังนะดูว่าจะลุ้นเกินไปนะคะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยทั้งมิตรและศัตรูของรัสเซียค่ะเขาจะเล่นไม้ไหนกับรัสเซียนะคะและนั้นขอย้ำอีกครั้งในเทปนี้ค่ะว่าผู้นำรัสเซียนะคะมีอีกหนึ่งสถานะที่ซับซ้อนต่างจากผู้นำประเทศอื่นๆ ผู้นำรัสเซียเนี่ยมีภาพซ้อนของความเป็นผู้นำกลุ่มประเทศอดีตสหภาพโซเวียตด้วยค่ะดังนั้นคาริสมานะคะจึงสำคัญมากไม่ใช่แค่ในประเทศค่ะแต่ในกลุ่มพันธมิตรของประเทศด้วยถ้าคาริสมาน้อยปุ๊บนะคะคนใหม่ไม่เกรงใจปั๊บเนี่ยประเทศดูจะขยับตัวยากอยู่เหมือนกันนะคะ
พี่แนทคิดเหมือนคนรัสเซียส่วนใหญ่เลยค่ะ คือเขามองว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแคนดิเดตคนอื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ยังมีประธานาธิบดีปูตินเป็นผู้นำเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็เป็นการรับประกันได้ว่ารัสเซียจะยังเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้สหรัฐเลย ถ้าถามว่าทำไมคนรัสเซียถึงคิดแบบนี้นะคะ น้องว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลรัสเซียหรือว่าเราจะเรียกว่าทีมปูตินก็ได้รู้จักวิธีเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ เล่นกับจิตวิทยาของคนให้เชื่อว่าถ้าเกิดไม่เลือกเขารัสเซียย่อยยับแน่ ซึ่งโฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้ค่ะพี่แนทมันก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาโต้งๆนะคะ แต่ว่าจะค่อยๆกล่อมเกลาความคิดให้คล้อยตาม ผ่านหนังผ่านละครนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือปล่อยข่าวผ่านช่องทางที่รัฐบาลสนับสนุนค่ะ นอกจากปัจจัยเรื่องของคาริสมาแล้วน้องคิดว่ามันก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือความอ่อนแอของฝ่ายต่อต้านค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่านายอเล็กเซย์ นาวานี นักวิจารณ์จากกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเสียชีวิตไปอย่างปริศนา ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ มิหนำซ้ำนะคะ นายบอริส นาเดชดินที่หลายๆคนจับตามองนะคะ ว่าจะมาเป็นตัวแทนของนายนาวานี ก็กลับมาโดนตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งไปอีก สิ่งนี้ค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นว่า ศักยภาพของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลถดถอยลงอย่างมาก ฝ่ายค้านในรัสเซียกระจัดกระจายแล้วก็ไม่เป็นเอกภาพค่ะ ส่วนกลุ่มต่อต้านที่แข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยก็ปักหลักอยู่นอกประเทศเสียเป็นส่วนใหญ่ นักวิเคราะห์ถึงกับฟันธงเลยนะคะว่าเราอาจจะไม่เห็นการลงถนนประท้วงใหญ่เพื่อต่อต้านรัฐบาลรัสเซียอีกในเร็วๆนี้ น่าสนใจค่ะว่าหลังจากนี้นายนาเดชดินจะใช้วิธีไหนระดมเสียงสนับสนุนหรือว่าสร้างขบวนการต่อต้านขึ้นมาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรัสเซียนะคะและที่สำคัญเลยก็คือการนำของนายนาเดชดินจะสร้างแรงกระเพื่อมได้เท่ากับสมัยนายนาวานีได้หรือเปล่า ทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ดูที่การประท้วงต่อต้านตัวบุคคลนะคะแต่ว่าเป็นการต่อต้านระบบโอกาสที่ชาวรัสเซียจะรวมตัวต่อต้านการเลือกตั้งเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ว่าน้องคิดว่ามันก็คงจะไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนๆเนี่ยก็มีการประท้วงทุกครั้งเลยแต่น้องก็ไม่เคยเห็นว่ากกต.รัสเซียจะประกาศให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะหรือว่ามีการนับคะแนนใหม่นะคะ น้องจำได้ว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนตอนปี 61 ค่ะพี่แนทมันมีคลิปวิดีโออันหนึ่งที่เขาส่งต่อกันใน VK แล้วก็ Telegram นะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่คูหาเลือกตั้งที่กำลังแอบเอาบัตรลงคะแนนหลายๆใบเนี่ยไปหย่อนลงในกล่องนะคะประเด็นก็คือการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่1หรือว่า2คูหาแต่ว่ามันเกิดขึ้นหลายที่มากๆค่ะแน่นอนว่าทางการรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธนะคะในเชิงว่าเป็นการใส่ร้ายของตะวันตกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการประท้วงต่อต้านตัวระบบหรือว่าการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน้องก็คิดว่าคงไม่ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปค่ะเพราะว่าสุดท้ายฝ่ายที่ครองอำนาจนำเนี่ยก็ยังเป็นฝ่ายกำหนดกติกาอยู่ดีค่ะพี่แนท
ตรงกับชื่อตอนของเราพอดีเลยนะคะ อนาคตที่ไม่เปลี่ยนแปลง น่าสนใจเลยว่ารัสเซียภายใต้การนำของประธานาธิบดีปูตินอีกสมัย จะเดินไปในทิศทางไหน โดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศต่อประเด็นการเมืองระหว่างประเทศต่างๆ และที่สำคัญเลยก็คือท่าทีรัสเซียต่อการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยนัดประเมินในภาพรวมว่าทิศทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของ รัสเซียส่วนใหญ่ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากก่อนการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าผู้นำปูตินนะคะเป็นหนึ่งในผู้นำที่ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นต่อบุคคลใกล้ชิดหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายเฉพาะด้านต่างๆค่ะซึ่งก็ทำงานร่วมกันมานานนะคะคือถ้ากลุ่มนี้ไม่เปลี่ยนคนนะคะภาพรวมก็จะยังคงเดิมค่ะซึ่งประเด็นนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้คำไหนนะคะระหว่างนโยบายมีเสถียรภาพหรือว่านโยบายไม่เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ แต่หากเราหยิบมาดูกันทีละประเด็นค่ะเป็นกรณีไปอย่างที่น้องอิมถามว่าทิศทางรัสเซียต่อสงครามในยูเครนกับผลการเลือกตั้งของสหรัฐจะไปในทิศทางไหนนะคะ ในประเมินรวมกัน2เรื่องเลยนะคะเพราะความเห็นส่วนตัวนะเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินนะคะก็มอง2เรื่องนี้เนี่ยแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าสหรัฐนะคะน่าจะเป็น จุดสำคัญนะคะที่ทำให้ยูเครนนะคะยังคงต่อสู้กับรัสเซียอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีปูตินนะคะมีวิธีการตัดสินใจแบบดูการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและประเมินท่าทีพันธมิตรไปในคราวเดียวกันค่ะถ้าเรายังพอจำได้นะคะช่วงสงครามเย็นนะคะสหภาพโซเวียตค่ะก็มีบาดแผลมามากพอสมควรนะคะจากทั้งจีนและประเทศตะวันตกค่ะส่วนหลังสงครามเย็นนะคะประเทศรัสเซียเองนะคะก็ได้เรียนรู้พฤติกรรมของประเทศตะวันตกและจีนมาไม่น้อยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะในเรื่องเกี่ยวกับว่า ผลการเลือกตั้งสหรัฐและประเด็นยูเครนนะคะ แนทจะขอประเมินแบบเป็นฉากทัศน์4แบบค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ฉากทัศน์แรกนะคะ หากประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่นะคะ มีการดำเนินนโยบายกับจีนในแบบที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแบบต่างจากปัจจุบันเลยนะคะ รัสเซียนะคะก็จะมีท่าทีแบบเดิมต่อไปค่ะ ก็คือทำสงครามในยูเครนยืดเยื้อวัดพลังความอึดทนกันต่อไปค่ะ จนกว่าเหล่าประเทศผู้พยายามไม่เลือกข้างเนี่ยจะถูกบีบให้เลือกข้างอย่างชัดเจน จนสามารถคำนวณเป็นกำลังรบออกมาได้ค่ะ ส่วนฉากทัศน์ที่2นะคะ ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครขึ้นมาก็ตามนะคะ หันไปเดินเกมดึงจีนเข้าเป็นพวกเพื่อกดดันรัสเซียค่ะ และจีนก็ดันรับลูกด้วยนะคะ ซึ่งแม้จะดูเป็นไปได้ยากมากนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นมาแล้วค่ะ และหากสหรัฐกับจีนเดินเกมมาแบบนี้นะคะ เราอาจจะได้เห็นความดุดันของรัสเซียเพิ่มไปอีกค่ะ โดยไม่แน่นะคะ อาจจะเริ่มจากการยึดยูเครนทั้งประเทศนะคะ เพื่อขยับเส้นรัฐกันชนนะคะ ให้ชนกับเส้นของเนโต้ไปเลยค่ะ ก็วัดใจกันไปว่า ถ้ารวมกันตีรัสเซียเนี่ย ใครจะพร้อมจ่ายมากกว่ากันนะคะ ระหว่างตะวันตกกับจีนค่ะ ส่วนฉากทัศน์ที่3นะคะ คล้ายกับฉากทัศน์ก่อนหน้านี้นิดหน่อยค่ะ ตรงที่ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐค่ะ หันไปเดินเกมดึงจีนเข้าเป็นพวกเพื่อกดดันรัสเซีย แต่จีนนะคะ รักษาระยะห่างอย่างมาก และก็ไม่ร่วมมือกับสหรัฐนะคะ ความน่าสนใจของฉากทัศน์นี้เราจะได้เห็นการทำงานของ หน่วยข่าวกรองหรือนักการทูตอย่างเข้มข้นนะคะ ทั้งในระหว่างประเทศพันธมิตรและระหว่างประเทศฝ่ายตรงข้ามกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และจะเป็นช่วงเวลาแห่งการจัดระเบียบโลกใหม่ กล่าวโดยสรุปก็คือฉากทัศน์นี้นโยบายการต่างประเทศและทิศทางของรัสเซีย คือการช่วงชิงโอกาสการเข้าไปมีส่วนจัดระเบียบโลกใหม่อีกครั้งค่ะ ส่วนฉากทัศน์ที่4นะคะ ก็จะเป็นแบบสุดโต่งหน่อยนะคะ ก็คือรัสเซียนะคะ ผนวกรวมยูเครนแบบท้าทายสหรัฐและตะวันตกแบบขั้นสุดเลยค่ะ ซึ่งในฉากทัศน์นี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดฉากใหญ่เพื่อต้อนรับประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐค่ะ ฉากทัศน์นี้มันค่อนข้างรุนแรงนะคะ แต่ก็อยู่ในวิสัยที่รัสเซียสามารถทำได้ค่ะ ถ้ารัสเซียยอมงัดเอาอาวุธสมัยใหม่มาใช้ หากเป็นแบบนี้ค่ะ บทตอบโต้ก็จะอยู่ที่สหรัฐและจีนแล้วค่ะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แล้วคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกับเราได้นะคะ เราจะมารอติดตามอนาคตของรัสเซียต่อไปในเทปหน้าค่ะ สำหรับเทปนี้ค่ะ น้องอีมและแนทก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ